สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ON Channel ครับวันนี้ก็มาอยู่กับอากาศจิตบำบัดแล้วก็ผมนะครับวันนี้อากาศก็ มาบ้านผมแล้วก็มาแคสเกมกัน ครับวันนี้เล่นอยู่2คนครับ นะฮะวันนี้อยู่กับเกม
ต้องใส่หูฟัง
ฟุตบอล 2014 World Cup ครับ
ใส่
ฮะใส่ได้ มานี่เลย แป๊บหนึ่งฮะน้องวานหน่อย อ่ะโอเคฮะใส่ละ เป็นไง โอเค
เราได้ยินไหมเนี่ยโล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 
อันนี้ ไม่รู้กันนะครับตอนนี้อากาศเลือกตัวก่อน
ได้ยินว่าโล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 
เลือกตัวก่อน
โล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 
เลือกตัวก่อน
อะไรของโลวะ
เลือกตัวประเทศอะไรเอาตัวอะไร ฮะ เอกวาดอร์ โอ้โห เฮียสุดๆเลยนะ เยอรมนี ครับเอาด่านแบบไม่มีแล้วกันโอเคครับ
อ๋อโล โล
ไม่มันไม่มีนะ
โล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 
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะอยู่ดีเข้าอ่ะ อะไรกะ เอ้ยใครเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้านะ เฮ้ยเฮ้ย 1-1ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอซะ
เขาเรียกว่าไอแซคนิวตันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอกวาดอร์หรอ เตะอะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เข้า สงสัยเขาโกรธแค้นมาก เฮ้ยหนีหนีถอยถอย
โอ้โห พี่ปายเอา คนกากมาเล่นน่ะ
เอาพี่จะไปรู้อากาศไหม
กล้าดียังไงเอาคนกากมาเล่น
เดี๋ยว 6-2มาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อากาศไม่ใช้ท่าว่ะนี่โพไซดอนส่งวิโรด ดันเลย เล่นกับเขามันไม่อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่เอาคนกากมาเล่นได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าดียังไง
เฮ้ยอะไรวะ5-7แล้วอะดูเฮ้ย นะอุ้ย
ต้องชนะเว้ยต้องชนะเว้ย
ชนะอยู่ อะไรวะ โดนนำไปเฉยเลย เราจะไม่ยอม เฮ้ย ฮะเราจะอยู่ตรงนี้ครับไม่มีที่ไปแน่นอนครับ เข้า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 ดิโอ้ย
อ้าว
โอ
ช้นะ
ย เยอรมนี ต่อไปครับด่านสองครับ คือเอกวาดอร์
เป็นแค่2 นาทีแล้ววะ
ไอ้วะ
เฮ้ย
กากาครับงานนี้
ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เรื่อง
งานขึ้นนำครับ โอ้ย
ดูหน้าตาด้วยเออขนาดไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
การเล่นอะไรของอากาศเนี่ยฮะ
หายแล้ว
อย่า
เตะโดน
อย่า
เตะไปไหนอ่ะ เอ้ย
อย่าโอ้ย ไม่เข้าเว้ย
ชิบหาย เอ้ย
<laughs>
ได้รู้
5-1ครับ แล้วเหลืออีก1 นาทีกว่าแล้ว <laughs> เฮ้ยยังไม่เข้าเว้ยยังไม่
โอ้โหกระโดดผิด
<laughs>
งอ
ไม่เข้าแน่นอนนะ <laughs> เหม่งสถานฟ้าเคยเห็นเหรอ
มีการหลอกโอ้ย โอ้โห
8-1นะ
หน่อยนะมึง
<laughs> ตัดไหน
ยอมแพ้
เฮ้ยเดี๋ยวอีกตั้งอุ้ยมีเวลาทำแต้ม
ผมมันจะมีเหรอนะ
เหลืออีก30 วินาทีครับ10แน่นอนครับเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ยอมเจ้าแน่นอนครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
ประตูเดือด
เฮ้ยเข้าดิเข้าเข้าเข้า
แน่ ไม่เข้า
โอ้ ยนะครับ 2-10 นะฮะ
ขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว
ฮะ
เปลี่ยนตัว
ตัว เล่นยังไงดูดิ เฮ้ย อะไรเนี่ยเล่นต่อไปก่อน มันมีสามแมตช์มั้ง นะถ้าเราจะอุ้ย กากเหรอกาก เม่งสถานฟ้า เฮ้ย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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โหเข้าเลย
เข้าแล้ว กาก นี่เป็นสถานฟ้าของจริง
โอ้โห พอเหินเดินการแล้วเออ เออไอ้
เดี๋ยวเจอเหม่งสถานฟ้า เออ
นี่ ลูกเตะ เขาเรียกว่าผมอยากโต
เอ้ยเอ้ย
ใช้ท่า
เอาแล้วเอ้ย โอ้โห
ดันเอาไว้ดิดันเอาไว้
เออนี
เอ้ย
่
ไม่เข้าเว้ย
ไปชิบหายแล้ว
เป็นไง 3-4
เบงสถานฟ้า
ไหนไหนเม่ง เฮ้ยจะเข้าไปจะเข้าไป
เออ เบงสถานฟ้า
เฮ้ยอย่ามึงเข้าดิอย่ามึงเข้า
มา
เฮ้ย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  เล่นใครไม่เล่นเหรอ
ใครเล่นกับใครไม่เล่นเนี่ย เม้ง
โอเค นิ่งนอง
เฮ้ยเร็ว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 
นิ่งนอง
เหลือ22 นาทีโอ้ไม่ทันแน่นอน
19ครับ
ไปไป นี่ชนะโอ้ยแพ้ไป2 ตาแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ย โอ
ไม่ทันแล้ว
้ แม่ ชนะเว้ย เออดีดีดี นี่เพิ่งได้ชนะวันนี้ สนุกมากเลยนะครับแล้วก็ นะอยากให้เพื่อนๆลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับใช่ไหม <laughs> มันสนุกจริงๆครับแล้วก็มาพบกับเราได้ใหม่ครับในรายการ ON Channel ครับในเกมฟุตบอล 2004 World Cup ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห